You're sleeping with someone new, and I'm in New York for the first time. I hate this weather, but I like the view.
เรื่อง ปฏิเสธหัวใจอย่างไร Chapter 11 ปฏิเสธเขาไม่ได้ บอกไว้เลยนะ ฉันไม่นอนกับชะนี ฉันเปิดห้องใหม่ก็ได้ ถึงแม้ครอบครัวของธราทิพย์จะมีบ้านเช่าที่ลอนดอน แต่ทริปนี้พวกเขากลับเลือกพักโรงแรมใจกลางเมือง เพื่อความสะดวกของกฎชกรและเด็กๆ ที่ยังต้องเตรียมของใช้ส่วนตัวอีกนิดหน่อย อยากให้เขามาง้อว่างั้นเถอะ ฉันไม่ได้งอน คนสวยในร่างชายเผยอปากขึ้นลง อยากฉอดคนทำตัวหน้าหมั่นไส้อีกสักชุด แต่ไม่เอาดีกว่า เพราะตั้งใจไว้แล้วว่าเรื่องนี้เธอจะไม่ยุ่ง ไม่ใช่แค่กับเชริตา กับธาราทิพย์ คนสวยอย่างเธอก็บ่นไปแล้ว ว่าให้คุยกันดีๆ และคนกลางคนนี้จะไม่ยอมเป็นทางผ่านให้ใครฝากไปง้อใครเด็ดขาด ส่วนที่ตามมาส่งหลานเข้าโรงเรียนด้วย ก็เพราะเห็นใจเด็กแฝด หากพวกเขาสัมผัสได้ว่าพ่อแม่ตึงใส่กัน จะพาให้กังวลจนไม่มีกำลังใจในการปรับตัว ทั้งที่ความจริงตัวกฎชกรเองมีบินมาเรียนต่อเดือนถัดไป อย่า เดี๋ยวเข้ามาก็คิดดีๆแล้วกันจะปั้นหน้าแบบไหน นั่นแหละคือสิ่งที่น่ากลัวสำหรับเช้านี้ ตอนนี้เชอริตาและกฎชกร กำลังนั่งรับประทานอาหารเช้าอยู่ที่ห้องอาหารของโรงแรม ซึ่งทั้งเธอและเขารวมถึงหลานแฝด ใช้เป็นที่พักมาตลอด3 คืน แล้วพรุ่งนี้เฮนรี่กับฮันต้องเข้าหอพักโรงเรียนเป็นวันแรก daddy แสนยุ่งของเด็กๆเลยต้องเจียดเวลางานมาจัดการธุระให้ลูกๆทั้งสองเป็นเวลา3 วัน หลังจากนั้นเขาจะเดินทางกลับประเทศไทยทันที ส่วนเชริตายังคงอยู่บ้านที่ลอนดอน เพราะเธอลงคอร์สพัฒนาบุคลิกภาพเอาไว้ หลังจากนี้1 เดือนตั้งใจว่าจะเดินทางไปเรียนภาษาที่ประเทศอิตาลี อย่างน้อยหากยังไม่มีไอเดียใหม่ๆ การกลับไปช่วยงานอิงทาราก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ ตกลงจบคอร์สภาษาแล้วจะยังไงต่อ ยังไม่ได้คิด เดี๋ยวว่ากันอีกที ช่วยคุณอิงบริหาร HC Thailand ก็เก๋ดีนะ HC Thailand คือบริษัทนำเข้าซูเปอร์คาร์ภายใต้แบรนด์ HC Terencio สัญชาติอิตาลี 1 ใน 3 แบรนด์รถยนต์หรู ซึ่งมีตระกูลทิติวัฒน์เป็นผู้บริหาร หรือไม่ก็ไปยืนวัดตัวผู้ชายเป็นเพื่อนแกที่ร้านตัดสูทแบรนด์ใหม่ ไม่อย่าถ้าจะมาอยู่ร้าน ฉันยกลูกค้าผู้หญิงให้ ผู้ชายหมดสิทธิ์ หน่อย ไม่ทันไรก็แรดแล้ว ฉันจะฟ้องพี่ทิพย์ ชื่อของเขาทำเชอริตาเบะปาก เนี่ยเขาส่งมาเปิดหูเปิดตา ยังจะงอนเขาอยู่ได้ บอกแล้วไงไม่ได้งอนกชกรเบะปากบ้าง เดี๋ยวพอพี่ทิพย์มาถึงก็รู้ ดูเหมือนว่าทั้งธราทิพย์และกชกรจะเข้าใจไปทางเดียวกันว่า เชอริตาเคืองคนต้นคิด แถมเจ้ากี้เจ้าการส่งเธอมาที่นี่แบบกระทันหัน แต่เอาเข้าจริง ความขุ่นข้องหมองใจเรื่องนั้น มันจางลงมากแล้ว ที่หงุดหงิดงุ่นง่านเพราะไม่ได้อยู่ไทยกับเขามากกว่า ในก่อนหน้ายังได้ข่าวอีกว่าฝ่ายนั้นขยันไปเจอแฟนเก่าอย่างรมิดา เรื่องนี้ตั้งหากที่กวนใจเชอริตา แต่ก็ไม่อยากยอมรับว่าตัวเองแอบหึงแอบหวง เวลาคุยกันกับธาราทิพย์ จึงต้องใช้ความพยายามอย่างมาก เพื่อไม่ให้เผลอมีพิรุธ ให้เขาเข้าใจว่าเธอไม่พอใจที่ต้องมาอยู่ที่นี่ไปก็แล้วกัน
มามิ Auntie
มามิอันตี้ ฮัน เฮนรี่ มาเร็วลูก เป็นกฎชกรที่ขยับที่ทางให้เด็กแฝดนั่ง หลังพวกเขาเพิ่งลงมาจากชั้นบน ระหว่างนั้นโทรศัพท์มือถือของเชอริตาก็โชว์ชื่อธราทิพย์ ทำเอากฎชกรถึงกับยิ้มกริ่ม เขางอแล้วนะ ตรงไหน เขาแค่มาถึงแล้วตั้งหาก สายเสียมจึงเบะปากใส่อีกหนึ่งที อยากใส่ต่อแต่ติดที่เพื่อนต้องรับสาย ถึงแล้วเหรอคะ อืม อยู่ห้องอาหารเหรอ เขาเห็นในไลน์กลุ่มแล้วว่าเธอคุยกับลูกๆเรื่องมื้อเช้าของวันนี้ ค่ะ งั้นเดี๋ยวฝากกระเป๋าไว้ที่ล็อบบี้ เสร็จจากห้องอาหารค่อยขึ้นไปพร้อมกัน ค่ะ อยากรู้เหลือเกินคนบางคนจะหาเรื่องแยกห้องอย่างไง แล้วร่างสูงก็เดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้ม เข้ามาทักทายกชกรด้วยประโยคภาษาอังกฤษสั้นๆ แล้วลูบศีรษะสองแฝด ถามไถ่ถึงความเรียบร้อยสองสามประโยค ก็เดินมานั่งข้างเชริตา ชาหรือกาแฟดีคะ เดี๋ยวฉันสั่งเอง เธอกินก่อนเลย กดเชิญครับ ไม่ต้องรอผม หน้าตาดูเหมือนเหนื่อยนะคะท่าน กชกรเอ่ยทัก นิดหน่อย แต่นอนมาแล้ว วันนี้พร้อมพาทุกคนเที่ยว นอนอีกสักตื่นดีไหมคะ เที่ยงเที่ยงบ่ายๆค่อยออกไปเจอเราที่ร้านอาหาร ถึงแม้จะเคืองเข้านิดๆ แต่สัญชาตญาณความห่วงใยนั้นไวยิ่งกว่าอะไร ไม่เป็นไร อยากเที่ยวกับทุกคนด้วย กลัวบางคนจะงอนเหรอคะพี่ทิพย์ยายกด ร้อนตัว บางทีฉันอาจจะหมายถึงแฝดก็ได้ เชอริตาถึงกับเบิกตาดุ ฮะ การกระทำต่างจากคำพูดมาก หันมากระซิบเธอกับคนข้างๆอย่างนี้ ในขณะที่เจ้าเด็กแฝดไม่สนใจผู้ใหญ่เลย เอนจอยกับขนมปังและ breakfast อยู่อีกฝั่ง ธาราทิพย์เลิกคิ้วไปทางกชกร ก่อนวนสายตามาสำรวจคนข้างๆ ยังไม่หายงอนอีกเหรอ อยู่ที่นี่ไม่ดีตรงไหน สั่งอาหารเถอะค่ะ เดี๋ยวสายนะ ธาราทิพย์มองกชกรคล้ายว่าเขาต้องเตรียมรับมือเรื่องไหนบ้าง ทว่าเพื่อนรักของคนขี้งอน กลับเอาแต่ยิ้มเป็นเชิง บอกแล้วไงคะ เรื่องนี้กฎจะไม่ยุ่ง รับประทานอาหารมื้อเช้าเสร็จ ทุกคนก็ต้องออกจากห้องอาหารพร้อมกัน เฮนรี่ไปนอนกับ daddy ไหม เดี๋ยวนะเชอนอนกับฮัน สามหนุ่มที่กำลังคุยเรื่องอื่นกันในลิฟต์ ถึงกับหันมามองชริตาเป็นตาเดียว ไม่คิดถึงเราเหรอจ้าเด็กๆ ไม่วายทำเสียงหวานอ้อนเด็กๆไปอีก ลูกโตแล้วนะ ผมขี้เกียจย้ายอะหมามี เฮนรี่ทำเสียงอ้อนกลับไป ไว้ daddy จะพยายามมาหาบ่อยๆ มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว เฮนรี่ขยิบตาตอบรับสัญญาณจากคุณพ่อบุญธรรม ตอนนี้ในลิฟต์มีกัน4 คน เพราะกชกรติดสายและยังคุยโทรศัพท์อยู่ที่ชั้นล่าง เด็กแฝดขึ้นมาเอาของ ส่วนคนมาใหม่นอกจากจะเอาของมาเก็บแล้ว เขายังอยากอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าอีกสักหน่อย ซึ่งดูเหมือนว่าเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูง ที่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่นั้นจะถูกเข็นไปยังห้องของเชริตา ห้องหมามีครับ ฮันชี้ไปยังประตูฝั่งตรงข้าม ในขณะที่เขากับพี่ชาย แตะคีย์การ์ดประตูห้องตัวเอง จ้า ให้มันได้อย่างนี้ แล้วอย่างไร คนที่มีคีย์การ์ดในมือก็ต้องยอมเปิดห้องแต่โดยดี ไปอาบน้ำเลยค่ะ เดี๋ยวเชอเปิดกระเป๋าให้ เขารู้อยู่แล้วว่าอย่างไรเธอต้องปรนนิบัติ เลยทำเพียงเลิกคิ้วแบบยิ้มๆ ก่อนถอดแจ็คเก็ต ถอดเสื้อกลางห้องพักตามความเคยชิน แล้วเดินใส่เพียงกางเกงวอร์มผ่านประตูห้องน้ำไป 15 นาทีร่างสูงก็ออกมาพร้อมกับผ้าเช็ดตัวมัดเหนือเอวสอบ ตั้ง2 อาทิตย์เลิกทำหน้าบึ้งได้แล้ว ไม่วายเอานิ้วปัดจมูกเธอไปหนึ่งที ไม่ได้ทำหน้าบึ้ง นั่งอยู่เฉยๆจะให้เชอยิ้มเป็นคนบ้าเหรอคะ ธาราทิพย์ขำหึในคอ ทั้งมีรอยยิ้มมุมปาก ก่อนก้มลงเท้าแขนคร่อมตักเล็กเอาไว้ ขยับหน้าเข้ามาใกล้จนจมูกเฉียดกันไปมา คืนนั้นง้อแล้วนี่ ยังไม่พอเหรอ อือหือ ยังมีหน้าเอาความเอาแต่ใจของตัวเองมาอ้างอีก แบบนี้มันน่าจะโกรธเพิ่มดีไหม หยุดพูดแล้วไปแต่งตัวได้แล้วค่ะ เธอดันเสื้อกับกางเกงมา เขาก็รับมาแต่โดยดี ไม่ไหวจุมพิษปากเล็กไปหนึ่งที จนป่านนี้แล้วยังไม่เข้าใจอีกเหรอว่าทำไมถึงอยากให้อยู่ที่นี่สักพัก เข้าใจค่ะ แต่เข้าใจคนละแบบ เขามีเหตุผลของเขาเธอมีอารมณ์น้อยใจของเธอ น้อยใจที่เขาเห็นเธอเป็นภาระ เป็นคนไม่เก่ง เอาตัวเองไม่ค่อยรอด เลยต้องส่งมาเผชิญโลกกว้าง นิสัยหนึ่งของผู้ชายที่ชีวิตเต็มไปด้วยเหตุผลและตรรกะทางวิชาการ เขามักมองข้ามรายละเอียดทางอารมณ์ของผู้หญิง หากมองกลับไปทุกอย่างที่เกิดขึ้นคือคำสั่งของธาราทิพย์ล้วนๆ พร้อมคำอธิบายในมุมของตน ซึ่งไม่ใช่การคุยกับเชอริตาอย่างเข้าใจ พอวันนี้ยังเห็นเธองอน แทนที่จะอธิบายเพิ่มเติม เอาความรู้สึกที่อยู่ในใจมาพูดมาถามกัน แต่สิ่งที่นักวิชาการหนุ่มทำกลับเป็นการยอกย้อนให้เธอตีความการกระทำของตัวเขาเองเสียอย่างนั้น3 ปีที่รู้จัก แต่ก็เพิ่งมาใกล้ชิดกันเพียงไม่กี่เดือน ไม่มีทางที่ทั้งสองจะเข้าใจและรู้ใจกันอย่างลึกซึ้ง เรื่องใจที่มองไม่เห็น ไม่ง่ายเลยถ้าจะให้ดูออกเหมือนรสนิยมภายนอก ที่มองไม่กี่ครั้งก็รู้แล้วว่าต่างฝ่ายต่างชอบอะไร วันถัดมา เฮนรี่กับฮันต้องไปรายงานตัวที่หอพัก และย้ายของพร้อมเข้าอยู่อาศัยทันที ผู้ปกครองของทั้งสามเลยต้องใช้เวลาจัดการธุระให้เด็กๆไปกว่าครึ่งวัน กระทั่งถึงเวลาที่ต้องแยกกันตอนบ่าย มาค่ะ กดขับรถให้ ธราทิพย์ชะงักนิดหน่อย พอเพื่อนของเชอริตาพยัดพเยิกไปยังคนที่ไม่ยอมหยุดกอดลูก ชายหนุ่มก็เข้าใจทันที ไปได้แล้ว ได้ข่าวเธออยู่ที่นี่นะ บ่นแต่ก็อาสาจับไหล่เธอมากอดปลอบ หลังแยกจากเด็กๆ ดูแลตัวเองนะวัยร้าย แล้วเจอกันครับ daddy ว่างเมื่อไหร่บอกนะครับนาเชอจะโทรมาบ่อยๆเลย สัญญาครับ ดูแลตัวเองนะครับหม่ามี้ ครับ เจอกันลูก ดูเหมือนว่าประโยคเอ่ยลาจะดังขึ้น แทบนับครั้งไม่ถ้วนแล้ววันนี้ โดยเฉพาะเชอริตาที่งองแงกว่าทุกคน ถ้ายังจะกอดลูกอีก ฉันจะส่งเธอไปเรียนกับเด็กๆอีกรอบ ได้เหรอคะ โอ้ยกี่เวอร์ กฎกรใส่หน้าระอา ซึ่งเป็นจังหวะที่ธราทิพย์บังคับดันไหล่คนตัวเล็กให้ก้าวขึ้นเบาะหลังคนขับพอดี พี่ทิพย์นั่งข้างหลังเลยค่ะ ไม่ดีมั้งกฎ กฎไม่ถือ กลัวคนบางคนเปิดประตูกระโดดลงไปหาเด็กๆมากกว่า แกก็เวอร์ กฎกรทำหน้าล้อเลียนเพื่อนรัก ก่อนเสตาขึ้นมองธราทิพย์เพื่อย้ำให้อีกฝ่ายนั่งที่เบาะหลังได้เลย พี่ทิพย์คิดว่าคืนนี้จะมีคนร้องไห้ไหมคะ พรุ่งนี้เล่าให้ฟัง ทว่าไม่ทันไร แถมยังไม่ถึงคืนนี้ เพียงรถออกนอกเขตโรงเรียนได้ไม่นาน คนข้างๆธราทิพย์ก็ค้นทิชชู่ออกมาจากกระเป๋าถือของตัวเอง ทำเอาคนที่กำลังขับรถอยู่ ต้องเหลือบมองกระจกหลังเพราะความสงสัย ก่อนจะปล่อยเสียงหัวเราะออกมาคลื่นใหญ่ พี่ทิพย์ถ่ายคลิปให้กดหน่อยค่ะ กดจะเอาไปลงสตอรี่ คนถือสมาร์ทโฟนอยู่รีบยกกล้องหันไปตามคำขอ พร้อมรอยยิ้มและเสียงขำขันในลำคอ ใช่สิ ใครจะใจร้ายใจแข็งเหมือนคุณล่ะ พอเธอพยายามเอามือปิดกล้อง เขาก็ชักมือหนี เมื่อได้คลิปพอประมาณ ธาราทิพย์ก็เก็บสมาร์ทโฟนในทันที ไม่ลืมเอื้อมไปคว้าคนงองแงมากอด อีก 2-3 อาทิตย์โรงเรียนก็ให้รับออกมาตอนสุดสัปดาห์ได้แล้วทำเหมือนจะไม่เจอกันอีกเป็นปีไปได้ ก็ปกติเราเจอกันทุกวันนี่คะ ไม่เห็นร้องไห้หาฉันบ้างเลย <laughs> ทำไมต้องร้องไห้หาคนใจร้ายแบบคุณด้วย บอกหลายทีแล้ว ลูกโตแล้วนะเขายังไม่ร้องเลย เธออายุเท่าไหร่เนี่ย ไม่ต้องมาพูดเลย <laughs> ไม่วายขำในลำคอ แล้วยิ้มล้อเลียนเธอไปอีกสักที ขณะกดคนตัวเล็กวางพิงอก ก่อนปลอบโยนด้วยการจุมพิตศีรษะเธอหลายๆที สำหรับคืนนี้ผู้ปกครองทั้งสามของเด็กแฝดยังคงต้องพักที่โรงแรมเหมือนเดิม ในตอนเย็นพวกเขาจึงเลือกร้านอาหารไม่ไกลจากที่พัก เพื่อพักผ่อนและนั่งชิลก่อนจะแยกย้ายกันในวันพรุ่งนี้ ดื่มเยอะเกินไปแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เพลียหรอก ต้นบ่นขนาดนี้เขายังมีหน้ายกแก้วขึ้นชนกับเพื่อนรักของเธออีก ยายเชออย่ามาขัดขวางความสุขของฉัน นานๆจะมีโอกาสดื่มกับท่านสักที เดี๋ยวเธอกด ธราทิพย์ปรามคนชอบเซลหน้าที่การงานของเขา ทั้งที่อีกฝ่ายก็รู้ดีว่าตนและพรรคพวกไม่ได้เจ้ายศเจ้าอย่างแต่อย่างใด แล้วจริงไหมล่ะคะ ครั้งหน้าเมื่อไหร่พี่ทิพย์นัดมาเลย คนตารางแน่นถึงกับปรีตาแคบ อึกอักจะตอบ เพราะคงอีกนานกว่าเขาจะได้มาหาพวกเธอ ขอโทษ ว่างเมื่อไหร่จะกดตั๋วมาทันทีเลย <laughs> บอกเวลาแน่นอนไม่ได้ซะด้วย ระวังเถอะ กฎชกรส่งสายตาเตือนด้วยการมองไปที่เชอริตา ระวังอะไรครับ ระวังสาวเอเชียแสนสวยจะมีฝรั่งหล่อๆมาจีบ หมายถึงกฎนะเหรอ งั้นขอให้สมหวังนะครับ กฎชกรมองค้อน ถ้ากดไม่ได้หมายถึงกฎแหละคะ วงเล็กไปเหรอ มองไม่เห็นเหรอครับ ผมจะได้หามาเปลี่ยนให้ใหม่ เขาว่าพร้อมหยิบมือซ้ายของเชอริตายกขึ้นชูให้เพื่อนรักของเธอดู ถ้าเชอลืมใส่ออกนอกบ้าน กฎชกรยังไม่เลิกขยี้ ก็จะโดนทำโทษทั้งสองคน งั้นกดฝากไว้ที่ยายเชอ จัดการนางสองเท่าได้เลยค่ะ ว่าแล้วคนสวยในร่างชายก็ยกแก้วขึ้นรอชนอย่างมีจริตจะก้าน ไม่ทันขาดคำเสียงแก้วก็ตีกันดังกิ้ง นี่ แม้เชอริตาจะตีหน้ายักษ์ แต่ก็ไม่อาจหยุดรอยยิ้มของคนทั้งสอง ที่เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยได้เลย3 ชั่วโมงกับไวน์3 ขวด ซึ่งก็เพียงพอแล้วสำหรับคืนนี้ ไหวไหมคะ ถ้าไม่ไหวจะอาบน้ำให้เหรอ ไม่ค่ะไวน์แค่นั้นไม่กระเทือนเส้นเลือดคุณหรอก ธาราทิพย์ยกยิ้มมุมปาก หลังถอดเสื้อออกจากร่างกายแล้วทุกชิ้น เหลือเพียงท่อนล่าง แล้วถามทำไม นั่นสิ มันคงเป็นความเคยชินละมั้ง ที่ไม่ว่าอริยบทไหน ใจเธอก็เอาแต่ห่วงเขาอยู่เรื่อย อาบด้วยกันไหม ไม่ค่ะ คนมาดขรึมที่เดี๋ยวนี้ชอบแกล้งเธอเป็นพิเศษ ยิ้มจนเห็นฟัน แน่นอนว่าสำหรับเชอริตา รอยยิ้มนั้นไม่ได้ดูน่ารักเลย น่าหยิกให้เนื้อเขียวมากกว่า ไม่อยากรู้ว่าท่านธราทิพย์เจ้าเล่ห์ขนาดนี้ เดี๋ยวเจอกัน ไม่วายยกนิ้วโป้งขึ้นขยี้ริมฝีปากเธอ ทั้งยังส่งสายตาไปลามเลียทำคนตัวบางถึงกับไหวหวามและมวนท้อง เชอะ ที่เรื่องอย่างว่านี่แหละชัดเจนเชียวนะ ร่างแบบบางยืนเงอะงะอยู่พักใหญ่ พอหันไปเห็นตัวเองในกระจก ก็นึกขึ้นได้ว่าเดี๋ยวเธอต้องอาบน้ำต่อจากเขา จากที่เผลอฟุ้งซ่าน เลยต้องรวบรวมสติให้กลับเข้าร่าง รีบล้างเครื่องสำอางก่อนเตรียมเข้าห้องอาบน้ำเป็นคิวถัดไป ระหว่างนั้น รายชื่อบนจอสมาร์ทโฟนก็เปลี่ยนคนหน้ามุ่ยให้กลับมายิ้มหวานได้อีกครั้ง ว่าไงครับลูก เราสองคนว่างแล้วครับ เสียงฮันดังมาก่อนเป็นคนแรก นาเชอกำลังล้างหน้าอยู่ในห้องน้ำอ๋อ เปิดกล้องไม่ได้ใช่ไหมครับ ได้สิ ได้ เธอยังไม่ได้ถอดเสื้อผ้า เพราะฉะนั้นก็สามารถดูหน้าเด็กๆได้ อาทิตย์หรอครับ เฮนรี่เพิ่งโผล่เข้ากล้องมาให้คุณน้าเห็น อาบน้ำ เชริตาพร้อมชี้นิ้วไปยังประตูด้านหลัง เป็นไงบ้าง โอเคไหมครับ โอเคสิครับ คิดถึงมื้อเย็นฝีมือน้าเชอ ฮันกำลังทำให้เชริตาน้ำตาไหลอีกครั้ง อ๋อโอไม่เอานะครับ คนขี้แย ทว่าพอโดนแฝดพี่ล้อเลียน จากจะร้องไห้เลยกลายเป็นหัวเราะแทน หลังจากนั้นทั้งสามคนก็คุยกันไปเรื่อย ไม่นานคนที่อาบน้ำเสร็จแล้ว ก็เดินออกมาพร้อมขยี้ผ้าเช็ดผม ยังไม่นอนกันเหรอ เด็กๆจึงเล่าให้คุณอาฟังอีกครั้งว่าไปทำอะไรมาบ้าง แล้วหลังจากนั้น5 นาทีธาราทิพย์ก็ให้เด็กๆไปนอน ทำเอาคนตัวเล็กที่กำลังยืนคร่อมเอาไว้ หันมามองค้อนทันที ทำไมจะคุยกับลูกทั้งคืนเลยหรือไงเฮ้ยถอยไปได้แล้วค่ะ เธอจะเข้าห้องน้ำร่างสูงจึงเปิดแขนออกข้างหนึ่ง ยอมแต่โดยดี เร็วๆ อย่าให้ต้องเข้ามาตาม ง่วงก็นอนก่อนสิคะ ดูเหมือนบางคนจะยียวนท้าทายแปลกๆ ในตาเข้มลึกจึงหรี่พล่า แล้วมองขู่ผ่านกระจก สงสัยอยากให้เข้ามาตาม เอ๊ะ หรืออยากให้อาบให้กันแน่นะ ไม่ทันขาดคำ เสียงปิดประตูดังปั้ง ก็ทำให้คนตัวสูงถึงกับยกยิ้มร้ายตรงมุมปาก อาบน้ำเสร็จ เชริตาเดินออกมาพร้อมขยับมือเช็ดผม ซึ่งเหมือนกันกับธาราทิพย์เมื่อหลายนาทีก่อน ทว่าพอมองจากอ่างล้างหน้าออกไปยังโซฟา ใจถึงกับกระตุกแรง เพราะแผงอกกำยำระหว่างสาบเสื้อคลุมของคนตัวใหญ่ เมื่อเขารู้ว่าเธอมองมา จึงละสายตาจากจอแท็บเล็ตแล้วเงยหน้าขึ้นมองตอบ ก็พอรู้ว่าคนเอาแต่ใจหวังอะไรในคืนนี้ แต่เธอก็ไม่อาจห้ามใจไม่ให้เต้นแรง ชุดนอนแขวนตรงนี้ จะถามว่าเขาไม่เห็นหรืออย่างไร ก็ดันพูดไม่ออก ไม่มีทางที่คนประสาทสัมผัสไวจะมองข้ามชุดสีฟ้าด้านหลังเธอไปได้ มันชัดเสียยิ่งกว่าชัด ตอนยืมแปรงฟันเขาย่อมมองเห็นมันแน่นอน เป่าผมให้แห้งแล้วเดินมานี่ ยืนงงอยู่ครู่หนึ่งก็รู้ตัวว่าต้องทำอย่างที่เขาบอก แต่ดูเหมือนคนทางนั้นจะใจร้อนกว่าที่คิด เพราะตอนที่เธอปิดไลน์และกำลังสางผม ร่างสูงก็เดินมาแล้ว พร้อมทำบางอย่างกับโทรศัพท์มือถือของเธอ อะไรคะ โทรศัพท์เธอเหรอ เปลี่ยนเคสให้ใหม่ เขาบอกขนาดเอาสมาร์ทโฟนของเธอไปแปะติดกับกระจก เพราะด้านหลังเป็นยางดูดกระจกได้ ดีเลยค่ะ จะได้คุยกับเด็กๆถนัด คิดยังไงถึงซื้อมาคะ แปลกจัง ของชิ้นนี้มันดูกระจุกกระจิกกุกกิกเกินกว่าคนอย่างท่านธราทิพย์จะใส่ใจหยิบมา ของมันต้องใช้ ว่าแล้วนิ้วเรียวยาวก็สไลด์จอไปที่โหมดกล้อง ทำอะไร คนข้างหลังเริ่มไม่น่าไว้ใจเสียแล้วสิ ในขณะที่เชอริตาเหลือบมองจอตรงหน้า มือใหญ่ก็ได้ลากผ่านสะโพกกลมกลึง เข้าในสาบเสื้อ